2 1
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอักษรนำโดยคุณครูณัชดาทองช่างเหล็กนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทราบจุดประสงค์ก่อนนะคะว่ามีเรียนจบไปแล้วจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ 1 เมื่อบอกลักษณะและยกตัวอย่างของคำอักษรนำได้ถูกต้อง 2 จำแนกคำที่เป็นอักษรนำได้ถูกต้อง ข้อที่ 3 สรุปเรื่องอักษรนำ หอนำและอนำยอได้ถูกต้องนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ว่าอักษรนำคืออะไรนะคะ อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ประสมสระเดียวกัน พยัญชนะตัวแรกของคำจะอ่านออกเสียงอักกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังจะอ่านออกเสียงตามสระที่ประสม และอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ที่ตามมากับพยัญชนะตัวแรกนะคะ เช่นคำว่าขยับเห็นไหมคะ ออกเสียงอะที่พยางค์หน้าขยับนะคะจะมูกอ่านว่าจะมูกเห็นไหมคะ ออกเสียงอะกึ่งเสียงเราไม่ออกคำว่าจะเราอ่านว่าจมูก ขยับ เราไม่อ่านว่าขยับไม่ออกเสียงหนักนะคะ และเป็นคำที่มีอนำยอก็คือมีอยู่4คำนะคะนักเรียนอย่า อยู่ อย่าง อย่ามีอยู่4คำแค่นี้นะคะคำอนำยอนะคะ ต่อไปเรามาดูต่อเลยนะคะ พยัญชนะต้นที่มีตัวหอเป็นอักษรนำมีหอนำอะไรบ้างคะ หอนำงอหอนำยอ หอนำนอ หอนำมอ หอนำยอ หอนำรอหอนำลอและหอนำวอ เป็นพยัญชนะสองตัวเรียงกัน ไม่อ่านออกเสียงตัวหอ แต่อ่านออกเสียงอักษรตัวหลัง ตามอักษรนำนะคะ ต่อไปนะคะตัวอย่างเช่นคำที่มีหอนำงอเช่นบุหงาครูจะย้ำตัวสีแดงนะคะเป็นคำหอนำนะคะ บุหงา เหงาหงอยนักเรียนอ่านตามครูไปเลยนะคะอ่านพร้อมครูก็ได้นะคะ เหงนหน้า เดือนหงาย หงอนไก่ ผมงอกแก่ง่อมนะคะ ต่อไปคำที่มีหอนำยอยอผู้หญิงนะคะยอผู้หญิง ผู้หญิง ยิ่งใหญ่ ใบหญ้า นะคะ ต่อไปคำที่มีหอนำนอ เสื้อหนา น้อยหนา ใบหน้า เบื่อหน่าย เหน็ดเหนื่อย หน้าหนาว มีหนวด ใครหนอ ริมหนอง มีหนาม ใบหนาด นักเรียนสังเกตตัวสีแดงนะคะ หอนำอะไรคะต่อไป หอนำมอนะคะลูก เช่นคำว่าหอหมก เห็นไหมคะหอมออกกอหมกหอหมก หอนำมอ เงินหมด หม่นหมอง สวมหมวก กินหมาก หมวดหมู่ ดูหมอ สมหมาย เสื้อใหม่ ในหม้อ สายหมอก เห็นไหมคะหอนำมอ ต่อไปคำที่มีหอนำยอนะคะ เช่นคำว่า ใบหยก น้ำหยด ตัดหยวก หมูหยอง หยุดหย่อน สวนหย่อม เห็นไหมคะ สังเกตตัวสีแดงนะลูก ต่อไปคำที่มีหอนำรอนะคะ เช่นคำว่า บุหรี่ นี่หรือ หรูหรา จิ้งหรีด หนูหริ่ง สำหรับ ขี้เหร่ สึกหรอ ทันไหมคะลูก ต่อไปนะคะคำที่มีหอนำลอ เช่น บุญเหลือ สังเกตตัวสีแดงนะคะ เสื้อเหลือง สองโหล ห้าหลา นะคะต่อไปถึงแบบฝึกหัดแล้วค่ะก่อนถึงแบบฝึกหัดเราต้องมาสรุปกันก่อนว่าคำอักษรนำมีอะไรบ้างหนึ่งขึ้นต้นด้วยตัวหอพยัญชนะต้นสองตัวนะคะสองอนำยอมีอยู่สี่คำนะคะ ข้อที่สามคืออะไรคะก็คือคำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ ต่อไปมาถึงแบบฝึกหัดแล้วค่ะนักเรียน ให้นักเรียนเขียนคำที่มีอักษรนำต่อไปนี้ ลงในสมุดข้อละสามคำนะคะ ขอเน้นว่าลายมือจะต้องสวยนะคะสามคำนะคะ ข้อที่หนึ่งหอนำนอ ข้อที่สองหอนำลอ ข้อที่สามหอนำรอ ข้อที่สี่หอนำงอ ข้อที่ห้าอนำยอ ก็คือคำอักษรนำทั้งหมดเลยนะคะ นักเรียนทำทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ข้อละ3คำข้อเท่ากับ 15คำนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ